ช่วงนี้นะครับยังมีประเด็นเรื่องของการเมืองแต่เป็นประเด็นเรื่องผลสำรวจของสวนดุสิตโพล
ใช่ค่ะเขาไปการเรียกว่าเป็นการเช็คเรตติ้งของรัฐบาลด้วย แล้วก็เช็คเรตติ้งของฝ่ายค้านด้วย มาวัดกันเลยว่าผลงานของฝ่ายค้านเป็นยังไงผลงานของฝ่ายรัฐบาลเป็นยังไง
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นการแบบตรวจสอบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปคุยกับคนทำโพลว่าผลจากการสำรวจความคิดเห็นที่ออกมาเนี่ยมันถอดรหัสเอาเป็นภาษาแบบชาวบ้านเข้าใจแล้วกัน ถ้ามาอธิบายกันเป็นตัวเลขได้กี่คะแนนต่างๆ
อ่า
ก็อาจจะงง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนทำโพลเอาง่ายๆแล้วกัน ไอ้ตัวเลขที่ไปเก็บข้อมูลกันออกมาเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่มีการกำหนดดัชนีชี้วัดทางการเมืองแต่ละตัวเนี่ยแปลค่าแล้วเอาเป็นภาษาง่ายๆเนี่ยมันบอกอะไรกับพี่น้องประชาชน บอกในมิติการเมือง
อืม
บอกในมิติผลงานบอกในมิติเรตติ้งตัวบุคคลเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
จะได้คุยกันง่ายๆ ไปกันที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเบญจพรพึงชัยนะคะ เป็นผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์เบญจพรคะ
สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์คุณจตุพรค่ะ
ค่ะ เห็นว่าช่วงนี้นะคะ ทางสวนดุสิตเองมีการทำโพลสำรวจความคิดเห็นเช็คเรตติ้งรัฐบาล เช็คเรตติ้งฝ่ายค้าน เช็คผลงานเลยว่าฝ่ายรัฐบาลที่ผลงานออกมาเป็นยังไงผลงานฝ่ายค้านเป็นยังไง
อืม
ขอคำอธิบายกรอบหลักๆ ของการทำโพลในรอบนี้ของอาจารย์ช่วยอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆภาษาชาวบ้านสักนิดหนึ่งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการ เราจัดทำโพลนะคะ ใน
ค่ะ
ครับ
เรื่องของดัชนีการเมืองไทย เรื่องของความเชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาลนะคะ ซึ่งเรามีตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วค่ะ
ค่ะ
มาจนถึงตอนนี้ก็3เดือนแล้วค่ะ
ค่ะหมายถึงเช็คทุกเดือนแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนแต่ละเดือนวัดกันแต่ละเดือนแต่ละเดือนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะก็เป็นในเรื่องของผลงาน
อืม
แล้วก็ทั้งของฝ่ายค้าน แล้วก็ของฝ่ายรัฐบาล รวมถึงประเด็นสำคัญนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
งั้นเอาทีละตัวก่อนเอาตัวหลักแรกๆเลยนะคะเอาผลงานของรัฐบาลเป็นยังไงคะผลงานฝ่ายค้านเป็นไงคะ อืม
ค่ะ ก็อย่างในส่วนผลงานของ ฝ่ายรัฐบาลนะคะ ถ้าดูเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อืม
จริงๆค่าคะแนนเนี่ยคือ10คะแนนนะคะคะแนนเต็มแต่ว่าคะแนนตรงเนี้ยถือว่าได้5ต้นๆนะคะในแต่ละเดือนนะคะ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเทียบในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ พอมาถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็จะลดลงเล็กน้อยนะคะ ส่วนเดือนมีนากับกุมภาเนี่ยจริงๆดัชนีออกมาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ตัวเลขไม่ได้ต่างกันก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางค่ะ
ครับ
ค่ะระดับปานกลางนี่ถือว่าพอใจไม่พอใจสอบผ่านหรือยังสอบไม่ผ่านหรือปริ่มๆหรือยังไงคะ
อืม
จริงๆแล้วถามว่าพอจะน่าจะกลางๆอยู่ค่ะยังไม่สามารถที่จะ
ฟันได้ชัดฟันธงได้ชัดขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ เพราะว่าผล
อืม
มันจะมีตัวชี้วัด ในแต่ละประเด็นด้วยค่ะ ว่าอันไหนที่ประชาชนส่วนใหญ่ชื่นชอบนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่เข้าที่เข้าทางเข้าตาค่ะ
อ่าอ่า
เช่นอะไรบ้างคะผลงานที่เขาชื่นชอบและผลงานอะไรที่เขารู้สึกโอ้โหสอบตกเลยไม่เข้าตาอืม
จริงๆเนี่ยจะมีตัวชี้วัดที่สอบถามโดยตรงเลยนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของผลงานของรัฐบาลเนี่ยอย่างในรอบเดือนนี้ก็จะเป็น3อันดับแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วก็เป็น
อืม
อืม
เรื่องของการปราบปรามในผู้มีอิทธิพลค่ะ แล้วก็เป็นในเรื่องของสั่งย้ายนะคะบิ๊กตำรวจค่ะ ส่วนผลงานของฝ่ายค้านเนี่ยที่มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการอภิปรายงบนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ
อืม
กระตุ้นการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นค่ะแล้วก็เป็นประเด็นล่าสุดที่เพิ่งมีข่าวมาก็คือในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ก็ดูมันเป็นประเด็นเหมือนเราเก็บข้อมูลในห้วงเวลาช่วงนั้นนะคะเหมือนว่าช่วงเดือนที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีประเด็นอะไรกระแสที่แบบเป็นข่าว
ค่ะ
แรง
แรงๆเหมือนเรตติ้งมันก็จะมาฝ่ายค้านมีอะไรที่มีผลงานแบบแรงๆในช่วงเดือนนั้นผลงานมันก็จะมาใช่ไหมคะมันเป็นการวัดผลงานของในแต่ละห้วงของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็คือเป็นการเก็บผลงานในรอบแต่ละเดือนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นไปตามในช่วง อะไรที่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นนะคะที่เกิดขึ้นอันนั้นก็มีส่วนค่ะ
ครับครับแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดดูตัวเลขตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงเดือนมีนาคมเนี่ยมกราเนี่ยดูเหมือนว่าก็สูงอยู่แล้วกุมภาก็ลดลงแล้วมีนาก็กลับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยทั้งในส่วนของผลงานฝ่ายค้านแล้วก็ผลงานของท่านนายกรัฐมนตรีตรงนี้ประชาชนเขากำลังบอกอะไรหรือเปล่าครับผ่านโพลนี้
มันสะท้อนอะไรคะ
คือถ้าเกิดว่าดูจากผลเนี่ยนะคะถ้าดูจากผลคะแนนที่ถ้าเป็นภาพรวมที่มันลดลงเล็กน้อยเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
น่าจะเป็นในเรื่องของมันมาสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนอาจจะเริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรเริ่มที่จะเกิดความเบื่อก็ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีสถานการณ์อะไรที่มันโดดเด่นนะคะถ้าเกิดว่าในช่วงที่ผ่านมาที่รัฐบาลเนี่ยสามารถทำให้เห็นที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะคะนอกจากเป็นในเรื่องของการกลับมาของอดีตนายกแค่นั้นเองนะคะเท่าที่ผลสำรวจอะค่ะนะคะนอกจากนั้นก็อันนี้มาสะท้อนถึงว่ายังรัฐบาลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเป็นรูปธรรมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผลโพลที่ออกมามันก็เลยเหมือนกับว่าเขาประชาชนก็ยังรู้สึก
อืม
กลางๆเฉยๆยังไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำอะไรที่แบบเห็นชัดเจนค่ะ
ครับ
กำลังจะบอกว่าผลงานรัฐบาลยังไม่เป็นรูปธรรมยังไม่ชัดเจนยังไม่จับต้องได้ก็เลยยังไม่โดนใจประชาชนอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ถ้ามองในผลโพลนะคะก็จะ
อืมอืมอืม
เท่าที่ดูผลโพลค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดดูจาก
ค่ะ
25 ตัวชี้วัดเนี่ยตัวชี้วัดที่
ค่ะ
20 เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันความโปร่งใสมกราเนี่ย 5.18 กุมภา 5.07 มีนา 4.99 ตรงนี้คือ
ค่ะ
ประชาชนที่ทำแบบสำรวจนี้กำลังมองว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ถูกไหมฮะ
ก็เท่าที่เราเห็นจากสถานการณ์ก็น่าจะเป็นในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะคะเพราะว่าอันนี้มันสะท้อนต่อเนื่องไปถึงในเรื่องของ เรื่องของความเรื่องของกฎหมายเรื่องของความเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วยอะค่ะตรงนี้นะคะก็ถามว่า อย่างที่เราเห็นผลงานเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นผลงานที่ในอันดับตัวชี้วัดอันดับที่2อะค่ะที่เป็นในเรื่องของการจับบ่อนปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยซึ่งอันนี้บางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะยังไงกันแน่เพราะว่าเหมือนกับลูกพี่ไปจับลูกน้องอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมที่ประชาชนมองเห็นหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเหตุการณ์ในเรื่องของการสั่งย้ายนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
สองบิ๊กตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
มันก็สะท้อนออกมาจากผลตรงนี้มันก็สะท้อนมาสู่ผลสำรวจที่เราได้มาใช่ไหมคะ
มๆๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงตัวบุคคลน่ะ
อา
มันจะวัดยังไงมันจะบอกยังไงมันจะบอกได้ไหมถ้าวัดกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผลโพลรอบนี้ยังไงคุณพิธาก็ยังนำอ่ะเรตติ้งก็ยังดีอ่ะถ้าเทียบกับนายกเศรษฐามันวัดกันยังไงมันเปรียบเทียบกันยังไงได้บ้างคะ
ต้องบอกว่าในข้อนี้นะคะเราให้เป็นแบบโอเพนเลยค่ะก็คือ ผู้ที่ตอบแบบสอบถามผลโพลเนี่ยนะคะก็คือจะเขียนมาเลยค่ะว่า เป็นท่านใดที่ชื่นชอบนะคะที่
เราไม่มีตัวเลือกเราไม่มีช้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะข้อนี้คือให้เขียนให้ตอบได้แบบ
อ๋อ
อยากจะเสนอชื่อใครก็ได้มาถูกไหมแล้วเราก็เก็บรันดูข้อมูลคิดเป็น percentage ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ
อ๋อ
ซึ่งก็ในช่วงรอบเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะก็คุณพิธาจริงๆแล้วทั้ง3เดือนที่ผ่านมาก็ยังเป็นคุณพิธาอันดับหนึ่งนะคะ
าๆๆ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ตอนที่ให้เขียนคือจะมีทั้งในส่วนของฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อา
หมายถึงเราแยกใช่ไหมตอนเราเก็บข้อมูลเราแยก
แยกค่ะ ใช่
ฝ่ายรัฐบาลเสนอใครฝ่ายค้านเสนอใครที่คิดว่าตัวเองมีผลงานโดดเด่น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคุณพิธา3
อา
เดือนที่ผ่านมาเป็นไงคะ
คะแนนของคุณพิธาเนี่ยจริงๆคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งทุกเดือนนะ
ครับ
ค่ะ
คะแต่ว่าในรอบเดือนนี้อาจจะมีคะแนนที่อาจจะตกไปอยู่ที่คุณรังสิมันนิดนึงตัว percentage นะคะที่แบบว่ามีคะแนนเพิ่มขึ้นมาซึ่งอย่างเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยอันดับ2จะเป็นคุณชัยธวัฒน์นะคะแล้ว
อื มๆๆ
ค่ะ
ก็เป็นคุณสิริกัญญาแต่ว่ามาเดือนนี้ค่ะก็จะเป็นคุณรังสิมันต์โรมที่มีคะแนน
อ๋อ
ผลขึ้นมานะคะ
ค่ะเขาโดดเด่นจากอะไรคะอยู่ๆคุณรังสิมันต์โรมได้คะแนนมาเป็นอันดับ2ในส่วนของซีกฝ่ายค้านนะคะ
ครับๆ
น่าจะเป็นเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องของ คือถ้าเกิดในช่วงเดือนที่ผ่านมาอย่างเช่นในเรื่องของการอภิปรายอะค่ะที่ มีการปิดไมค์มีการพูดถึงนะคะในช่วงของการอภิปรายนะคะน่าจะเป็นบุคลิกท่วงท่าที่อธิบายในช่วงการอภิปรายในช่วงนั้นนะคะที่กับคุณวันนอร์นะคะ
อืม
ปะชะดะใช่ไหมปะชะดะในสภาเลยเป็นภาพจำของพี่น้องประชาชนพอมาถามโพลเลยจำชื่อคุณรังสิมันต์โรมได้หรือเปล่าคะก็เลยออกมาเป็นผลแบบนี้
ตรงนั้นนะ คะ ใช่ในสภา ใช่ ก็น่าจะเป็นคือโดดเด่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายิ่งในช่วง
อ
อ๋อ
สัปดาห์ปลายสัปดาห์
า
ช่วงเก็บข้อมูลพอดี
อาๆแล้วในส่วนรัฐบาลล่ะครับ3ท่านนี้คือเป็น3รายชื่อที่มีผลโพลติดมาทั้งเดือนมกรากุมภาหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงเดือนมีนาครับ
จริงๆจริงๆทั้ง3เดือนเลยค่ะก็ยังเป็นทั้ง3ท่านนี้อยู่นะคะแต่ว่าสัดส่วนคะแนนเนี่ยก็อาจจะมีคะแนนที่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ก็ยังเป็น3อันดับแรกนะคะเป็นท่านเศรษฐาเป็นคุณอนุทินแล้วก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ
อ๋อ
3 เดือนที่ผ่านมาคะแนนเรตติ้งท่านนายกเศรษฐาเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นลดลง
คะแนนก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะประมาณ50ต้นๆอยู่ประมาณนี้ค่ะคะแนนจะไม่ได้แบบ สวิงมากมายนะคะคะแนนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเหมือนกับ ถ้าพูดถึงฝ่ายรัฐบาลก็จะเป็นคุณเศรษฐาส่วนในกรณีของคุณอนุทินเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นผลงานในเรื่องของการจับบ่อนต่างๆนะคะ
อา
ในงานของ ในตำแหน่งของท่านอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าวัดจากผลงานเพราะว่าในโพลอื่นเนี่ยบางทีถ้าสำรวจความนิยมตัวบุคคลเนี่ย
อืม
เราจะไม่ค่อยปรากฏชื่อคุณอนุทินเลยในที่ผ่านมาถูกไหมคะแต่พอมาเป็นโพลรอบนี้หลายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตเอ๊ะคุณอนุทินโผล่มาได้ยังไงทำไมคะแนนนิยมกำลังจะบอกว่ามีผลงานที่โดดเด่นโดนใจประชาชนจึงมีชื่อของท่านรองนายกอนุทินถูกไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้มันเป็นคำถามอย่างที่เราบอกว่าเราเป็น
อ๋อ คำถามเปิด
โอเพนให้
อืมอืม
ใช่ค่ะก็เลยได้มาก็น่าจะเป็นอย่างที่บอกน่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ในรอบเดือนต่างๆถ้าช่วงไหนที่มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะคะนักการเมืองแต่ละท่านที่อาจจะแสดงผลงานโดดเด่นก็อาจจะทำให้เข้าตานะคะ
ค่ะ
ครับครับ
คะแนนคุณอุ๊งอิ๊งเห็นบอกว่ามาอันดับ3มีนัยยะอะไรยังไงไหมคะเป็นการสื่ออะไรหรือบอกอะไรยังไงคะ
จริงๆถ้าเทียบผลโพลจากเดือนที่ผ่านมานะคะคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงนิดนึงนะคะ
ค่ะ อ๋อลดลง
อืม
ใช่ค่ะลดลงค่ะแต่ว่าก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่ท่านผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อาจจะเป็นคิดว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงที่เข้าสู่เดือนเมษาพอดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามองแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการผลักดันตรงนี้ซึ่งตรงนี้ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมถึงได้คะแนนตรงนี้เพราะมันจะไปสอดคล้องกับผลงานของรัฐบาลที่ว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของสงกรานต์ 21 วันนะคะก็เลย
ครับ
ค่ะ
คาดเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เมื่อมีกิจกรรมทางด้านสังคมแบบนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะการหมุนเวียนอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ชื่นชอบขึ้นมาค่ะ
อืมอืม ครับ
ถ้าดูสรุปภาพรวมประเมินฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลถ้าเอาคะแนนแบบมาคอมแพร์กันเปรียบเทียบ บรรทัดเดียวจะบอกได้ว่าอย่างไรคะ
คะแนนในส่วนของรัฐบาลนะคะกับฝ่ายค้านจริงๆแล้วต้องบอกว่าคะแนน <laughs> ของทางฝ่ายค้านเนี่ยจะมีตัวเลขที่สูงกว่าเล็กน้อย
อืม
นะคะก็อันนี้ ก็น่าจะเป็นที่ดูที่ผลงานค่ะอย่างที่บอกว่าคือในรอบ7 เดือนที่ผ่านมามันก็มีผลงานของคือ ในตัวที่โดดเด่นก็น่าจะเป็นของเฉพาะในส่วนของรัฐมนตรีเท่าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าใน
ค่ะ
ครับ
ส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยนะคะก็มีความเคลื่อนไหวมีการดำเนินงานในฐานะของฝ่ายค้านนะคะในหลายๆท่านค่ะ
อืมอ่ะ
พอจะเห็นภาพนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์เบญจพรค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เบญจพรจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับก็อธิบายความได้ชัดเจนในเรื่องของโพลของสวนดุสิต
ก็ต้องรอดูไปเขาจะทำสำรวจกันทุกเดือนนะคะ